สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับเราได้แชมป์7สีรุ่น 105 ปอนด์คนล่าสุดแล้วก็คืออเล็กซ์ สิงห์มาวินหรืออเล็กซ์ยอดยุทธมวยไทยครับนักชกชาวฝรั่งเศสครับเรียกว่าเป็นชาวฝรั่งเศสคนแรกนะครับที่ได้แชมป์มวย7สีในรุ่น 105 ปอนด์ครับ เพื่อเป็นการฉลองแชมป์ครับเพราะว่าอเล็กซ์นี่เขาเคยมาอยู่ที่เกาะสมุยมาซ้อมอยู่ที่ค่ายที่เกาะสมุยนะครับตั้งแต่เด็กนะฮะตั้งแต่อายุ 4 ขวบครับก็เลยนี่ครับย้อนรอยไปไฟที่อเล็กซ์ยอดยุทธมวยไทยณตอนนั้นครับเคยขึ้นชกในรายการศึกรวมพลคนสมุยครับโดยที่เป็นการเจอกันระหว่างอเล็กซ์ยอดยุทธมวยไทยเจอกับคีเรียนออูดอุดรนะครับทั้งคู่ครับเจอกันในรายการศึกรวมพลคนสมุยสมุยซุปเปอร์ไฟท์ครับเมื่อวันเสาร์ที่ 2 กันยายนครับปี 2566 ครับที่สนามมวยเพชรบัญชาครับก็โอ้ประมาณ 1 ปีที่แล้วครับแหมเรามาย้อนดูกันครับว่าเมื่อ 1 ปีที่แล้วนี่อเล็กซ์นี่ฝีไม้ลายมือเขาเป็นยังไงครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอเล็กซ์ยอดยุทธมวยไทยครับในมุมแดงครับเจอกับคีเรียนเอากรรมการสมือคีเรียนก็สาวหมัดใส่เลยครับแหมไม่ให้ตั้งตัวครับ ระวังครับแบบนี้อย่าเล้าๆครับอย่าล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆคืออย่าประมาทครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับอเล็กซ์ซ้ายหน้านำไปก่อนครับต่อไปก่อนครับแรงมันกันครับจังหวะนี้ครับทั้งอเล็กซ์ทั้งคีเรียนครับ ทั้งคู่นี่ฝึกมาตั้งแต่เด็กครับ คีเรียนนี่รู้สึกว่าฝึกมวยมาตั้งแต่ป.1 ครับคีเรียนออูดอนครับถีบซ้ายหน้าครับคีเรียนครับหมัด 1-2 จากอเล็กซ์ครับอเล็กซ์นี่ฝึกมาตั้งแต่ป.4 ฝึกตั้งแต่ 4 ขวบครับพูดผิดครับขออภัยครับ ฝึกมาตั้งแต่ 4 ขวบครับหมัดซ้ายครับจากอเล็กซ์ ก็ฝึกอยู่ที่ยอดยุทธมวยไทยครับเคยเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆครับที่ขึ้นมาช่วยนวดตัวให้กับพี่ชายคือซินวีโอนะครับ ปัจจุบันนี้นี่ก็เราทราบกันดีครับว่าอเล็กซ์นี่ไปเป็นแชมป์มวยไทย7สีแล้วครับรุ่น 105 ปอนด์ไปแล้วครับ มาดูฟอร์มเก่าๆของเขาดีกว่าครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับถีบซ้ายหน้าครับอเล็กซ์เจอแข้งขวามาจากคีเรียน เก็บเดินเข้าหาหมัดซ้ายขวาครับ จากอเล็กซ์ครับ คีเรียนว่าอย่างไรดีครับ คีเรียนตั้งมันตั้งการ์ดไปก่อนครับอเล็กเข้ามาหมัดขวาสาดเข้าไปครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ นี่ที่สนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับรายการศึกรวมพลคนสมุยนะครับสมุยซุปเปอร์ไฟท์ที่มีการไลฟ์สดผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube เป็นประจำทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ เข้ามาครับสับศอกขวาครับจากอเล็กซ์ครับ จังหวะนี้ครับแหมนักมวยเด็กคนนี้ครับหมัดเท้าเข่าศอกใช้อย่างเต็มที่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ ขยับเดินเข้าหาครับแข้งขวามาครับคีเรียนดึงออกไปก่อนครับ จังหวะนี้เข้ามาครับซ้ายลำตัวครับจากอเล็กซ์เอามีโดนกระจับนิดนึงครับก็ขอโทษขอโพยกันไปครับ น้ำใจนักกีฬาไม่ตั้งใจครับ แข้งขวาครับจากอเล็กซ์ครับแข้งขวาลำตัวสาดไป จังหวะนี้ขยับเดินเข้าหาครับแข้งขวาลำตัวจากอเล็กซ์ครับขวาขามาแข้งขวาสันมาจากคีเรียน แลกแข่งกันไปก่อนครับ จังหวะนี้ครับขยับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายแล้วขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้ายแต่หลุดไปครับจากอเล็กซ์ แม่เริ่มต้นยกแรกนี่ก็มีความร้อยเลยครับอาเล็กซ์นี่เป็นสายเดินบุกเดินบี้เดินชนตั้งแต่ยกแรกตั้งแต่ แรกๆแล้วนะครับ แม่เรียกว่าเดินชนได้ทั้ง5ยกครับอาเล็กครับ หมัดซ้ายของคีเรียนก็ดีเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับหมัดมาเจอแข้งขวาจากอเล็กซ์ เดินเข้าหาถีบซ้ายหน้าจากอเล็กซ์ครับ เข้ามาครับฟันศอกแหมแต่วืดไปครับเจอแข้งซ้ายลงโทษแล้วโดนพลิกเหนียลงไปหน้าขมำความตุงเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ เอาละครับมาว่ากันใหม่ครับเดินเข้าหาครับ แข้งขวาจากอาเล็กซ์ คีเรียนโอ้ถีบซ้ายหน้าจากอาเล็กซ์ครับ คีเรียนว่าอย่างไรดีครับจังหวะนี้คีเรียนอาเล็กซ์เดินเข้าหาครับสืบเท้าเข้าไปครับแลกหมัดกันไปครับ คนละหนึ่งผาครับหมัดซ้ายไม่โดนครับเข่าซ้ายจากคีเรียนครับ หมดยกที่1ครับ เอาละครับ สำหรับท่านที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง coach Cheir tv ครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้สำเนียงใต้ครับ ในการพากย์ครับดูภาพช้าจากยกแรกครับซ้ายลำตัวครับเจอซ้ายคืนจากคีเรียนอเล็กเข้ามาซองนี้แหมวืดไปครับ แล้วโดนแข้งซ้ายลงโทษจากคีเรียนครับแล้วก็โดนแหมปัดขาครับ ยักหงายเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับยักหงายคือล้มหงายหลังครับ นี่ครับบรรยากาศของชาวต่างชาติครับที่อยู่ในสนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ พี่เลี้ยงเขาติวเข้มกันนะครับ มาดูว่ายกนี้ครับจะเป็นยังไงครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง coach Cheir tv ครับ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเปิดมาก็สาดแข้งแรกกันเลยครับโอ้โหร้อยเหลือเกินครับ ร้อยแรงเครื่องแกงไม่ต้องครับจังหวะนี้ เขียบเดินมาครับ แข้งซ้ายสาดไปครับทางของคีเรียนขวาสาดคืนครับอเล็กซ์มัด1-2คีเรียน1-2ครับแหมมีบนมีล่างครับอเล็กครับมีหมัดมีแข้งครับ จังหวะนี้เข้ามาล็อกไว้ก่อนครับกากบาทครับ กดกันเข้าไว้ ทำอะไรไม่ได้แยกออกมาครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ว่าอย่างไรดีหมัดนี้ไม่ได้ครับทางด้านของคีเรียนอเล็กซ์เดินเข้าหาครับสืบเท้าเข้าไปไม่มีกลัวครับ แข้งขวาอู้ขึ้นการคอเอาอุ้ยคีเรียนถึงกับเข่าสุดเบอร์สักครู่ครับศอกขวาจากอเล็กซ์ครับเอาแล้วครับ แม่เกือบได้เห็นช็อตเด็ดช็อตเผ็ดกันไปแล้วครับเมื่อสักครู่ครับ บอกแล้วครับว่าอย่าเล้าๆนะครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆคืออย่าประมาทครับ จังหวะนี้ครับดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อครับขยับเดินหาครับค้ำไว้ครับสับศอกขวาจากอเล็กครับ ขยับเดินหาศอกขวาครับอเล็กซ์ ตีเข่าขวาครับจังหวะไล่แขนศอกซ้ายครับอุ้ยเกือบสุดครับ แหมคีเรียนอุ้ยเจอหมัดซ้ายอีกแล้วหมัดซ้ายดักจากอเล็กซ์หมัดขวาจากอเล็กซ์คีเรียนพยายามจะโต้ตอบครับแต่คีเรียนนี่ถอยครับหลังติดเชือกเจอหมัดขวาจากอเล็กซ์หมัดขวาจากอเล็กซ์หมัดขวาอีกครั้งหนึ่งคีเรียนจะเข้ามากอดไว้อเล็กซ์ไม่อยากให้กอดครับอเล็กซ์ศอกซ้ายครับศอกซ้ายอีกทีศอกขวาจากอเล็กซ์ศอกขวาครับศอกขวาจากฝรั่งเศสครับโอ้ยศอกขวาจากฝรั่งเศสครับมาถึงไทยครับศอกขวาจากฝรั่งเศสศอกขวาอีกทีลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นกันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ โอ้โห เหลือเกินจริงๆลุกไหวไหมลุกไม่ไหวเรียบร้อยตั้งคุมไปเลยครับผมโอ้โห จบเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือความสดความหนักดูอีกครั้งครับเพื่อความสะใจครับนี่ครับศอกซ้ายจากฝรั่งเศสศอกขวาจากฝรั่งเศสครับศอกขวาอีกทีครับแล้วดูครับศอกครับใช้อาวุธมวยไทยอย่างไม่หยุดยั้งครับ ทางด้านของนักมวยฝรั่งเศสผู้นี้ครับศอกขวาครับแล้วลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับ โอ้โหดูอีกครั้งเพื่อความสะใจครับโอ้ศอกขวาครับนี่ครับแล้วดูครับศอกครับใช้อาวุธมวยไทยอย่างไม่หยุดยั้งครับ ทางด้านของนักมวยฝรั่งเศสผู้นี้ครับศอกขวาครับแล้วลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับ โอ้โหดูอีกครั้งเพื่อความสะใจครับโอ้ศอกขวาครับ งัดเข้ามาครับ พิธีกรก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนี่ครับหนุ่มหน้าหล่อคนนี้นั่นเองครับโค้ชเชนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ นะฮะอย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ลากันไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมุยซุปเปอร์ไฟด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับผม นี่ครับสุดยอดครับ สุดยอดตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะครับอเล็กซ์ครับคนนี้ แหมผมก็หล่อเหลือเกินครับแหมชุดในโซนี่ผมดูดีเหลือเกินครับแหมชมตัวเองครับ เอาละครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับช่อง Coach Cheir TV ครับ